ครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ นาๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครืนร้านของผมนะครับ อันนี้เป็นครืนดัก อีลุ้มกับไก่ป่านะครับ ครืนแบบหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นี่30หลักนะครับ30หลัก นี่ครับ สวยงามครับ ห่วงเป็น ห่วงทองเหลืองนะครับ นี่ เป็นเกลียวครับสวยงาม ชุดนี้500 บาทนะครับ500 บาทไม่รวมส่ง ถ้ารวมส่งก็ราคา550สนใจก็ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรข้างล่างนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา คือนกกวักก็ ราคาเดียวกันครับ แต่จะเป็นหลักเล็กกว่าตัวนี้หลัก 3.3 มิลครับ 3 มิล นะฮะ สวยงามครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรข้างล่างนะครับ เนี่ย เป็นงานสาย PE ครับ ครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ฮะ ขอบคุณครับ